大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมิไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็ไม่ใช่เพลงใหม่อะไร ก็เป็นเพลงเก่านี่แหละค่ะทุกคน คือเป็นเพลงที่ปล่อยออกมา 2 ปีก่อนที่เนเน่นะคะ จะได้เข้าร่วมรายการช่วงกับเพลงที่มีชื่อว่ากันและกันนะคะ หรือว่า Together นะ ซึ่งเป็นเพลงที่เนเน่นะคะไป featuring กับน้อง LOTTE ค่ะทุกคน ซึ่งทาง BHX นะคะก็ได้ลง คลิป MV เพลงนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็ไม่พลาดที่จะหยิบมาทำ reaction นะคะ เนื่องจากว่าเนเน่งานไม่มีเลยค่ะทุกคน คือโมเมนต์ว่างเปล่ามาก โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม เนเน่ผมแบบสีชมพูนะทุกคนน่ารักมาก ฮึมฮึม
ก็ไม่ได้ลังเลแค่ไม่กล้ายืนยันกับเธอนะ ทุกๆก้าวข้างหน้าจะมีแต่ฟ้าที่สดใส
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ก็ไม่รู้จริงๆว่าพรุ่งนี้เรื่องราวจะดีร้ายรู้เพียงทำสิ่งไหนก็ทุ่มใจให้เต็มแรง
ชุดน่ารักมาก ชุดเปิดไหล่นะคะ
ฟ้ามันต้องมีฝนและทุกถนนต้องมีทางโค้งนะ
โอ้ยน่ารัก
ชนะมันต้องมีแพ้ชีวิตถ้าท้าต้องมีเซอร์ไพรส์นะ
หวานมากทุกคนหวานมาก
ถึงจะล้มกี่ครั้งแต่ว่าความหวังต้องตั้งเอาไว้แด่ Hey hey just come out let's make every second count.
ว้า
ก็เรามันเหมือนกัน มีเธอก็ต้องมีฉัน ทำไรก็ have fun
โอ้มือ
จะได้มีกันและกัน
ไกลมาก ไกลมาก
จะได้มีกันและกัน
โอ้โหโอบไหล่
และที่ฉันชวนเธอก็ไม่ได้มั่นใจว่าดีพร้อม ฉันก็รู้ว่าเธอน่ะยอมเธอคิดไม่ต่างกัน
เต้นดุกดิก
เราจะร่วมเดินทางและก็สร้างความจริงจากความฝันเริ่มต้นจากวันนี้จากนี้แล้วเรื่อยไป
ฟ้ามันต้องมีฝนและทุกถนนต้องมีทางโค้งนะ
เอา
ชนะมันต้องมีแพ้ชีวิตถ้าท้าต้องมีเซอร์ไพรส์นะ
可爱
ถึงจะล้มกี่ครั้งแต่ว่าความหวังต้องตั้งเอาไว้แด่ Hey hey just come out let's make every second count.
ก็เรามันเหมือนกัน มีเธอก็ต้องมีฉัน ทำไรก็ have fun จะได้มีกันและกัน
เอา
ก็เราเหมือนกัน Just having fun จะได้มีกันและกัน จะได้มีกันและกัน
ก็เรามันเหมือนกัน มีเธอก็ต้องมีฉัน ทำไรก็ have fun
จะได้มีกันและกัน
ตบบ่อยมาก มีแต่ความว่าน่ารักน่ารักน่ารักโลกใบนี้เต็มไปด้วยสีชมพูทุกคน ห่าวเถียนห่าว หวาน มีแต่ความหวานหวานหวานเต็มไปหมดนะคะมีเธอและก็ต้องมีฉัน สุดจะหวานเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นเนเน่เพลงเดี่ยวอีกนะคะก็ต้องมารอ ลุ้นรอภาวนาให้ค่ายเมตตากรุณาป้อนงานให้น้องบ้างอะไรบ้าง มีโมเมนต์ให้แฟนคลับได้กรีดบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ว่าอยู่บ้าน เล่นกับแมวทำอาหาร ถ่ายบล็อก ไม่ได้ไปออกงานรายการไหนเลยนะมันก็แบบแอบน้อยใจนิดนึงนะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เป็น MV ที่กลับไปดูแล้วก็แบบโอ๊ยหวานหวานน่ารักน่ารักนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มีเธอแล้วก็ต้องมี เนเน่
ฟ้ามันต้องมีฝนและทุกถนนต้องมีทางโค้งนะ
ไปแล้วค่ะ
ชนะมันต้องมีแพ้ชีวิตถ้าท้าต้องมีเซอร์ไพรส์นะ ถึงจะล้มกี่ครั้งแต่ว่าความหวังต้องตั้งเอาไว้แด่ Hey hey just come out let's make every second count.